สวัสดีครับ เข้ามาดูช่างทำสีสักคลิปหนึ่ง กระบะท้ายเสร็จยัง โอ้ยัง หลังพ่นเนี่ย ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับ นี่ โอ้สีเหลืองสดใสอ่ะ สวยงาม นี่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  นี่ครับเชิญชมได้ครับเจ้าของครับสวยงามเลย โอ้โหหมวกครับ แก้วแก้ว แก้วแก้ว แก้วแก้วแก้ว ม่วง ลายม่วง แล้วก็ เขียว มีสามสีครับ เหลืองม่วงเขียวดำนิดๆดำนิดหน่อย ชมรมคนขี้เมา แหมบ่งบอกเหลือเกินนะใส่เสื้อนี่ <laughs> ใส่เสื้อนี่บ่งบอกเหลือเกิน <laughs> ขี้เมา <laughs> โอ้มีมีภาษาอังกฤษแปลด้วย ไอชมรมคนขี้เมานี่มีภาษาอังกฤษแปลด้วย ก็เนี่ยได้ช่างกำลังพ่นต่อครับก็ข้างหน้ากับฝั่งนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับเหลือแต่ เคลือบเงาฮะ ก็ นี่ครับสีเคลือบเงา ก็มันเป็นเคลือบเงาของที่เขาใช้กับรถรถรถ รถยนต์น่ะนั่นแหละ ใช้เหมือนกันเลยอ่ะ สีเคลือบเงารถยนต์นะ ติดทนนานครับ อันนี้เป็นสีเหลืองใบตองเออสีเหลืองกับเขียว ใบตองครับ เอ้ยไม่ใช่ สีเขียว เอ้ยเขียวใบตองจะเป็นเขียวเนี่ยเขียวอ่อนอันนี้เป็นเขียวเข้มๆสวยงามครับ นะครับก็ รีวิวให้เจ้าของดูประมาณนี้ฮะก็ สำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ